สนผัวคุณเวลาผมคุยอะผมสนคุณ
เอางี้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 พี่มี
เอาง่ายคือผมตอนนี้คุณ
ป้ามี
มีอะไรผมส่องหมดผมไม่สน
คนหนึ่งมาแนะนำชอบไหม
ผมแค่คุณมี คุณมีผัวใช่ไหม ไม่สน
เอางี้หนู
จะเอาคุณผมไม่ได้จะเอาผัวคุณ
ใครอ่ะ
ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกอะไร
สวัสดีค่ะพี่ชาย
ว่าอย่างไร
พี่ชายแบบหน้าแบบกระชากใจหนูมากเลยอ่ะพี่
พี่กระชากได้มากกว่านั้นอีกนะ
อุ้ยอยากโดนกระชากจังเลยนะ
พี่กระชากอะไรยัน
จะหลุดอยู่แล้วนะน้อง
อืม แล้วพี่อยากจะกระชากอะไรอ่ะ หนูมีให้พี่กระชากได้หมดเลยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ พี่จะลองกระชากดูไหมล่ะบนรถไหมล่ะ
ว้าวว้าวว้าว
อะไรนะ
เบา
นั่นโบข้างหลังถ้าดึงคือหลุดเลยนั่นน่ะ
อืมทั้งชุดเลยไหม
ชุดนี้ไปได้แต่ไรมาครับ
ทั้งชุดเลย
คนนี้เขาเคย
ชุดนี้เหรอ
อุบัติวัตถุอุบัติเหตุนะฟอสฟอร์ดเพียง
แบบอากาศมันร้อนไงหนูก็เลยแบบใส่ชุดแบบเนี้ยน่ะ
ใช่เหรอครับ
มันก็เรียบร้อยนะหนูว่า
มันร้อนมากไหมครับ
ก็นิดนึงอะค่ะ แต่พี่มีน้ำแข็งปะล่ะ
เอาไปกินเหรอ
พี่ไม่มีน้ำแข็งอ่ะ พี่มีแต่แอร์อะได้ไหม
อะไรนะ
มีแต่แอร์อะ
โอ้เย็นป่ะเย็นป่ะ
ไม่รู้ครับ
หนูเป็นคนขี้ร้อนด้วยดิพี่ ป้าพาหนูมาทำอะไรเนี่ย
<laughs> ฮะ
ใครใครพ่อมึงไม่ใช่มึงใครเนี่ยหนู
อ้าว หวย อ๋อโอเค
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
พี่ไม่ชอบคน
พี่ชาย เป็นคนพูดเพราะครับ
โอ้ลูกกูมันไม่เป็นงานเลยวู้
พี่ไม่ชอบคนที่ มี ป๊าป๊า
เล่นไม่ออกเลย
ทำไมล่ะหืม
เจ้ารับแรงกดดันไม่ไหวเหรออันนี้แค่อาจารย์ชี้ท็อปเองนะ
ไป อีหนูสู้มันอีกรอบไป เออนะพูดไป หนูมาขอวิชาค่ะอาจารย์ชีต๊อปเลยครับ
อะไรอ่ะ ขออีกรอบอะไรนะคะ
หนู
หนูมาขอวิชาอะไรนะ คืออะไรวะ ขอใหม่อีกรอบนึงปะ หนูมาขอวิชาขา อาจารย์ชีต๊อบเงี้ยเหรอ
หนูทำอะไรไปฮะ
หนูมาขอวิชาฮะ
อะไรตาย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 อะไรนะ
อ๋ออ๋อเสียงบอทครับเสียงบอท หนูมาขอวิชาค่ะ
ไอ้ต่อไอ้ต่อ
เอาละ
อาจารย์ชีตอบ
เอาละ
ต่อ
ถ้าเจ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เจ้าคงมีอาจารย์อยู่แล้วล่ะอาจารย์เจ้าน่าจะดีเลยล่ะ ข้าว่า ข้าน่าจะเป็นได้แค่อาจารย์ที่สอนพิเศษนั่นแหละ
ตาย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  ตายตาย
ลูกข้าเจ้าทำเสียง
ข้ารู้แล้วแหละว่าทำไมเขาถึงแต่งตัวได้แบบนี้เพราะว่าเขามีคนกระชากอยู่แล้วไงล่ะ
นี่นะ ลูกข้า เจ้าให้ยอมให้เสียง
อ้าวทำอะไรเว้ย
อ้าว
เฮ้ยโทษครับโทษครับ
เดี๋ยวลูกพี่บ่นไง
ทำอะไรเว้ย
ครับ ได้เรื่องมา
พี่จะเป็นพ่อให้หนูเหรอ เออ ให้ตัดสินใจก่อนนะ
คุยไม่ได้คุยเมื่อวานไม่ได้คุย
อะไรนะ อันนี้
เมื่อวานไปต๊อกเฉยๆแล้วก็ไล่ไอโลออกประเทศไปเพราะจะไปติดไฟ
สนใจ มีลูกไหมครับ หนูอยากมีป๊ามากเลย
เฮ้โคตรรักลูกอ่ะ
เออไอโลกูชอบเขาไอโลบอกโอเค
ลูกแบบไหนล่ะ
อะไรนะ
งั้นกูไปวอซีละ
ลูกแบบไหนกันล่ะ
ลูกแบบไหนก็ได้อะ
หืม
มิขอลาก่อน
อะไรนะ
ไปไหน
ลูกที่ไม่ใช่ลูกได้หรือไม่
ทำไมล่ะ
อะไรนะท่านพูดว่าอะไรนะตะกี้
ลูกที่แบบไม่ใช่ลูกนะ
ลูกแบบไม่ใช่ลูกคือแบบไหน
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
อ๋อ daddy แบบไม่ใช่พ่อ ไม่หนูอยากมีป๊าป๊าไม่สนใจหรอ
<laughs> โอเค
แต่แม่หนูโสดนะ
ไม่เอา
แม่หนูด่าพี่ว่าแก
ไม่ได้ด่า
<laughs>